สวัสดีครับ รายการ Executive Talk ในวันนี้ เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ ท่านสำราญเมืองนิล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในปัจจุบันนี้ท่านสำราญเนี่ยเป็นผู้อำนวยการใหญ่ กองกษาปณ์กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง ก่อนอื่นเลยผมต้องรบกวนให้ท่านสำราญช่วยแนะนำขอบเขตความรับผิดชอบของท่านในปัจจุบันด้วยครับ
ครับก็เป็น ภารกิจของกองกษาปณ์แล้วกันนะครับมีภารกิจหลักๆอยู่4ด้านแน่นอนคือการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกอีกอย่างก็จะเป็นเรื่องการผลิตเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ครับ ครับ
ของสั่งจ้างเหรียญที่ระลึกต่างๆอีกอันก็จะเป็นเรื่องยุบหลอม
ครับผม
ทำลายชุบล้างตัวเหรียญกษาปณ์ตามความต้องการของกรมธนารักษ์ก็คือกรมที่ดูแลเรื่องภารกิจด้านเหรียญกษาปณ์ครับอีกภารกิจหนึ่งก็เป็นภารกิจที่4ที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับโรงกษาปณ์มีหน้าที่ในการติดตั้งซ่อมแซมบานประตูห้องมั่นคงรวมทั้งซ่อมแซมตู้นิรภัยของส่วนราชการต่างๆตามความต้องการของส่วนราชการโดยเฉพาะของกรมบัญชีกลางซึ่งมีห้องมั่นคงอยู่ทั่วประเทศอันนี้ในการที่จะซ่อมแซมต่างๆก็จะแจ้งมาที่กรมธนารักษ์เพื่อที่ให้โรงกษาปณ์ไปดำเนินการซ่อมแซม
ซึ่งก็หมายความว่าความรับผิดชอบของท่านสำราญเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการใหญ่ของกองกษาปณ์เนี่ยนอกจากจะดูแลการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่พวกเราได้ใช้กันในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลห้องมั่นคงห้องนิรภัยทั่วประเทศไทยด้วยนะครับก็เป็นความรับผิดชอบที่เยอะมาก ผมอยากจะขอเรียนถามท่านเพิ่มเติมต่อไปอีกนิดหนึ่งณปัจจุบันนี้กองกษาปณ์สังกัดอยู่ในกรมธนารักษ์ซึ่งมี การพัฒนาก้าวหน้าไปเยอะมากขอบเขตของกรมธนารักษ์ก็มีการขยายขอบเขตมากกว่าเดิมก็เลยอยากจะขออนุญาตเรียนถามท่านว่าถ้าเราพูดถึงภาพที่กว้างขึ้นคือกรมธนารักษ์เนี่ยในปัจจุบัน ทางกรมเองเนี่ยมีหน้าที่ดูแลทางด้านไหนบ้างครับ
สมัยก่อนนี่คนรู้จักกรมธนารักษ์ก็เฉพาะเรื่องงานด้านเหรียญกษาปณ์แต่จริงๆแล้วกรมธนารักษ์เรามีภารกิจ ด้วยกันทั้งหมด4ด้านด้วยกันนะครับ คือด้านที่1ก็คือด้านดูแลด้านที่ดินราชพัสดุคือที่ดินของส่วนราชการที่ดินของรัฐนะครับ รวมทั้งการอนุญาตให้ส่วนราชการต่างๆนำไปใช้ประโยชน์ส่วนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็นำไปแก้ปัญหาไม่ว่าจะเชิงสังคมอย่างเช่นสร้างสวนสาธารณะนำไปให้ราษฎรได้เช่าในราคาที่ต่ำเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินในส่วนที่ดินที่อยู่ในทำเลการค้าทางกรมธนารักษ์ก็จะนำมาพัฒนาในเชิงพาณิชย์เพื่อประมูลพัฒนาเพื่อให้เกิดรายได้เข้าแผ่นดินอันนั้นคือด้านที่ดินราชพัสดุนะครับอีกด้านหนึ่งก็ทราบกันก็คือภารกิจด้านเหรียญกษาปณ์มีหน้าที่ในการผลิตและนำออกใช้เหรียญกษาปณ์ซึ่งเป็นเงินตราสำคัญ ครับอันนี้ภารกิจด้านเหรียญกษาปณ์ อีกด้านหนึ่งก็คือด้านประเมินราคาที่ดินเดิมเป็นภารกิจของกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยแต่ภายหลังได้โอนมาอยู่สังกัดกรมธนารักษ์นะครับอันนี้ก็คือ รวมทั้งประเมินราคาที่ดินภาคเอกชนที่มีการประกาศใช้ราคาประเมินเพื่อใช้เป็นฐานในการคำนวณภาษีในการคำนวณการลงทุนในภาคธุรกิจต่างๆอันนี้ก็เป็นภารกิจของกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นภารกิจใหม่นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือการดูแลทรัพย์สินและ นำออกเผยแพร่เรื่องทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินอันนี้จะเป็นกองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐนะครับก็ปัจจุบันก็มีพิพิธภัณฑ์บางลำพูพิพิธภัณฑ์กษาปณ์อนุรักษ์และก็ยังมีพิพิธตลาดน้อยรวมทั้งที่พิพิธภัณฑ์ที่ ขอนแก่นที่เป็นแบงก์ชาติเดิมนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยที่ขอนแก่นปัจจุบันกรมธนารักษ์ก็ได้ไปพัฒนาเป็นพิพิธภัณฑ์ด้านเกี่ยวกับเงินตราและก็ทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินครับอันนี้คือภารกิจ4ด้านนะครับ
โอเคครับผมเชื่อว่าตรงนี้หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนว่ากรมธนารักษ์เนี่ยมีความรับผิดชอบมากมายขนาดนี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะเรื่องเหรียญกษาปณ์อย่างเดียวเนี่ยก็มูลค่ามากมหาศาลแล้วยังมีเรื่องที่ดินด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นขอหวังว่าผู้ฟังจะได้รับความกระจ่างในเรื่องนี้เรื่องบทบาทความรับผิดชอบของ กรมธนารักษ์และทางกองกษาปณ์เอง ทีนี้ ด้วยแนวโน้มเศรษฐกิจในทั่วโลกแล้วกันนะครับปัจจุบันแบบที่เราทราบอยู่มีทั้งความขัดแย้งมีสงครามมีเรื่องของพลวัตทางการเงินที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเนี่ยทางกองกษาปณ์กรมธนารักษ์เองเนี่ยมองนโยบายในเรื่องของการผลิตเหรียญหมุนเวียนในท้องตลาดไว้อย่างไรบ้างครับ
อันนี้ก็คือเหมือนกับในยุคปัจจุบันเลยสังคมโลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากปัจจุบันนี้เข้าสู่สังคมไร้เงินสดการจับจ่ายใช้สอยในระบบเศรษฐกิจถูกทดแทนด้วย e-banking e-money กับ e-payment ซึ่งการทำธุรกรรมทางการเงินวันนี้ มันอยู่ในมือถือ โดยไม่ต้องติดต่อที่สถาบันการเงินหรือธนาคารในการธุรกรรมแล้วนะครับ รวมทั้งการใช้สอยไม่ว่าจะเป็นธนบัตร หรือเหรียญกษาปณ์ก็ถูกแทนที่ด้วย e-payment e-banking งั้นก็เป็นข้อกังวลของโรงกษาปณ์ไทย และโรงกษาปณ์ทั่วโลก ว่าภารกิจ แล้วก็เครื่องจักรต่างๆที่เราใช้ในการผลิตเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยในเมื่อมันใช้เหรียญใช้เงินตราน้อยลงเราจะทำยังไงกับต้นทุนกับโรงงานที่เรามีอยู่อันนี้เป็นข้อกังวลที่หลีกหนีไม่พ้นนะแล้วก็ทางโรงกษาปณ์ทั่วโลกได้มีการประชุมกันอยู่บ่อยๆล่าสุด ได้ประชุมระหว่างประเทศในกลุ่มโรงกษาปณ์เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับก็ทราบว่าทุกโรงกษาปณ์โดยเฉลี่ยแล้วลดกำลังการผลิตลงเหลือแค่ 50% ครับรวมทั้งโรงกษาปณ์ไทยเองคือณปัจจุบันนี้ยังไม่มีการลดกำลังการผลิตเนื่องจากว่าได้มีการเปลี่ยนรัชกาลนะครับจากรัชกาลที่ 9 มาสู่รัชกาลที่ 10 งั้นเหรียญกษาปณ์เราก็ต้องเปลี่ยนซีรีส์ เปลี่ยนเป็นเหรียญในรัชกาลที่ 10 โรงกษาปณ์ไทยก็จำเป็นที่จะต้องผลิตเหรียญรัชกาลที่ 10 เพื่อไปทดแทนเหรียญรัชกาลที่
ครับ
9 นะครับทำให้โรงกษาปณ์ยังต้องผลิตเกือบเต็มกำลังการผลิตอยู่ แต่คาดว่าอีกสัก
ครับ
2 ปี การผลิตเหรียญน้อยลงแน่นอน ซึ่งผมดูจากแผนการผลิต 5 ปีตั้งแต่ปี 66 จนถึงปี 70 นะ
ครับ
เราลดกำลังการผลิตลงเหลือครึ่งเดียวนะคือสักปี 67 68 69 70 นี้ก็จะเหลือแค่ ครึ่งของกำลังการผลิต คือกำลังการผลิตของโรงกษาปณ์ไทย เต็มเลยนะและผลิตโดยเต็มที่อยู่ที่ 1,200 ล้านเหรียญต่อปี แต่เราผลิตจริงๆอยู่ที่ 800-900 ล้านเหรียญต่อปีในปัจจุบัน อีก 4-5 ปีข้างหน้าเราผลิตแค่ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวนั้น คือหมายถึงว่ามีเหรียญที่สำเร็จที่เราต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย โดยเฉพาะเหรียญสลึงกับเหรียญ50 สตางค์นะ ซึ่งด้วยต้นทุนการผลิตถ้าเราผลิตเองนี่จะทำให้ต้นทุนผลิตสูงกว่าราคาหน้าเหรียญ ก็ถือว่าขาดทุนจากการผลิต เราให้โรงกษาปณ์ต่างประเทศ ผู้ที่มีวัตถุดิบอยู่ในผลิตแล้วทำให้ต้นทุนเราถูกลงก็ อยู่ใกล้ๆกับราคาหน้าเหรียญนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง 2 ชนิดราคานี้ครึ่งหนึ่ง แต่ด้วยมูลค่าไม่มากนะครับ เหรียญหลักๆที่เราจะต้องผลิตก็คือ 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท ที่เราต้องผลิตก็อยู่ที่ 200 กว่าล้านเหรียญ ซึ่งกำลังการผลิตของเราเหลือแน่นอนนะครับ นี่คือแนวโน้มในการผลิตเหรียญกษาปณ์
ซึ่งอันเนี้ยก็แสดงว่าทางกรมธนารักษ์เองทางกองกษาปณ์เองเนี่ยมีภาพที่ค่อนข้างชัดว่าผลกระทบจาก e-banking ในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมี e-banking เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าความจำเป็นในการใช้ธนบัตรหรือเหรียญจะหายไปใช่ไหมครับเพราะว่าแต่ละประเทศหรือว่าภายในประเทศไทยเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะสะดวกใช้ e-banking ผมกำลังนึกภาพว่าถ้าเราไปเดินอยู่ในตลาดตามร้านตลาดคงไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเนี่ยจะโอนเงินผ่านทางสมาร์ทโฟนกันได้หมดใช่ไหมครับแล้วอีกอย่างก็คือว่าถ้าเราโอนเงินทีละ50 สตางค์ก็คงไม่มีใครทำ ถ้าเลิกใช้เหรียญ50 สตางค์ทุกอย่างเป็นบาทหนึ่งหรือ2 บาทขึ้นไปมันก็จะมีผลกับเงินเฟ้อใช่ไหมครับตรงนี้ท่านสำราญมีความคิดยังไงบ้างฮะในเรื่องนี้
เหรียญกษาปณ์ก็คือเป็นเงินตราที่เป็นหน่วยย่อย เป็นสิ่งจำเป็นนะในระบบเศรษฐกิจที่เราไม่สามารถที่จะตัดออกไปได้แม้แต่เหรียญสลึงกับเหรียญ50
ครับ
สตางค์อย่างที่คุณพฤษพูดนะครับ สมัยหนึ่ง ถ้าเหรียญสลึงเหรียญ50ขาด เขาเรียกว่าเหรียญลูกอม ลูกอมจะมาแทนที่เหรียญกษาปณ์อันนั้นนะคือทราบแล้วว่าเหรียญขาดตลาด แต่ปัจจุบันเรามีการสำรองการผลิตเหรียญหน่วยย่อยนี้ทุกชนิดราคาที่หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดอย่างเพียงพอนะครับ เรามี safety stock เรามีการนำเข้า เพื่อมีแผนการผลิตรวมทั้งเหรียญตัวเปล่ามาสต็อกไว้เพื่อสำหรับผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการในระบบเศรษฐกิจ พูดง่ายๆว่า เงินตราหน่วยย่อยนี้ ถ้าเราไปตลาดสดไปร้านสะดวกซื้อคนที่จับจ่ายใช้สอย 80% ยังใช้เงินสดอยู่ เนื่องจากว่ามันสะดวกทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมีความสะดวก แล้วก็ข้อสังเกตของผมนะที่เกี่ยวข้องกับการเบิกจ่ายเหรียญการผลิตเหรียญกษาปณ์ 2 เดือนที่ผ่านมาผมเซ็น จ่ายเหรียญยังหน่วยจ่ายแลกเนี่ยมากขึ้นใน 2 เดือนล่าสุด สาเหตุหนึ่งจากที่ทราบข่าวกันว่าในปัจจุบันนี้มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลุกลามไปทั่ว จนคนไม่มั่นใจที่จะทำธุรกรรมทางการเงินผ่านออนไลน์
ครับ
ว่ากลัวจะถูกมิจฉาชีพมาหลอกบ้าง แม้แต่ซื้อขายออนไลน์เอง มันมีการสั่งสินค้าแล้วได้สินค้าไม่ตรงตามที่สั่งซื้ออันนี้ก็ทำให้คนกลุ่มหนึ่งไม่มั่นใจ
ครับ ครับ
ก็หลีกเลี่ยงที่จะใช้ ฉะนั้นถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปสังคมจะเปลี่ยนไปการไปใช้เงินสดน้อยลง และไป ใช้ eBanking ผ่านสมาร์ทโฟนอะไร ผลสุดท้ายมันก็ยังขาดความเชื่อมั่นอยู่ดี เข้าใจว่าเงินสดยังอยู่คู่กับประเทศไทยอีกระยะหนึ่งครับ
ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าทางท่านผอ.สำราญก็ให้ความชัดเจนนะครับเราเข้าใจดีถึงการเปลี่ยนแปลงเราเข้าใจดีถึงการมีอยู่แล้วก็การพัฒนาของ e-money e-banking ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สะดวกสบายและก็ทุกคนยอมรับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีอีกหลาย segment ที่ธนบัตรหรือว่าเหรียญเนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดสดอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ได้คุยกันไปแล้วว่าความสะดวกในการใช้เงินเป็นเหรียญบาทก็ยังเป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคแล้วกันที่ยังมีความเคยชินความพร้อมของสมาร์ทโฟนหรือเรื่อง Cyber Security ที่ก็ยังมี concern อยู่จากเรื่องแก๊ง call center ต่างๆเนี่ยก็ทำให้ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ ธนบัตรแล้วก็เหรียญกษาปณ์อยู่แน่นอนในอีกสักระยะหนึ่งจะช้าเร็วก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าก็เป็นแนวโน้มที่ทางกองกษาปณ์ทางกรมธนารักษ์เนี่ยทางผู้บริหารก็ได้มองและเข้าใจภาพนี้อย่างชัดเจน อันนี้ต้องขอบคุณแทนผู้ชมนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะฮะอันนี้ผมได้รับคำถามหลายๆคำถามมาอยู่เรื่อยๆก็วันนี้มีโอกาสก็เลยขอเรียนถามทางท่านผอ.เลยคราวนี้เราลองมองในอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่เบาขึ้นคือทุกวันนี้เนี่ยทางกองกษาปณ์เองเนี่ยทางกรมธนารักษ์เองก็มีการออกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในวาระพิเศษแล้วก็ดูจากตลาดของนักสะสมเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยก็ดูว่าจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทั้งเหรียญยุคปัจจุบันและเหรียญยุคเก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5หรือแม้กระทั่งเงินพดด้วงเองตรงนี้ทางท่านสำราญมองเหรียญกษาปณ์ในมุมของการสะสมยังไงบ้างครับ
ในฐานะที่เป็นต้นทางนะครับใน การผลิตเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียนหรือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก โดยเฉพาะเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเป็นที่นิยมของนักสะสมในปัจจุบันมาก ทางกรมรักษ์ได้รับการตอบรับที่ดีไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมเอง
ครับ
หรือนักชมรมนักสะสมต่างๆ ที่มีการจัดงานในการแลกเปลี่ยนซื้อขายเหรียญสะสมนะครับ
ครับ
ปี11ที่โรงกษาปณ์ ทางกรมรักษ์ ได้ออกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 วาระเนื่องในโอกาสสำคัญโดยเฉพาะในปี 2565 นี้ที่เรากำลังจะออกก็คือเหรียญ 90 พรรษาสมเด็จพระพันปี การตอบรับ ในแต่ละวาระนี้ก็แตกต่างกัน
ครับ
บางรุ่นบางวาระก็ได้รับความนิยมจากนักสะสมขึ้นอยู่กับตลาด ซึ่งจำนวนการผลิตต่างๆนี้ ทางกรมธนารักษ์เองก็จะดูจาก ข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาว่าเหรียญในเนื่องในโอกาสวาระการครบก่อตั้งหน่วยงานจะมีนักสะสมสนใจสักเท่าไหร่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นักสะสม สนใจมากน้อยแค่ไหนอันนั้นคือเป็นข้อมูลที่จะเรานำมาประกอบในการพิจารณาว่าเราจะผลิตจำนวนมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
ชนิดไหนบ้างอันนี้ก็เรามีข้อมูลอยู่งั้นในการผลิตเราก็คำนึงถึงเรื่องพวกนี้แล้วก็แม้แต่เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเอง
ครับ
ก็เป็นที่นิยมของนักสะสมโดยเฉพาะเหรียญที่เราเลิกใช้ไปตั้งแต่เหรียญตาแผ่นดิน
ครับ
2500 2505 อันนี้เป็นที่ต้องการสูง ในท้องตลาดก็เริ่มจะมีหาตัวที่ผลิตออกมาน้อยปีไหนที่รับการนิยมก็ราคาค่อนข้างสูงซึ่งในหมู่นักสะสม ตอนนี้
เป็นที่ตื่นเต้นกันมาก
ใช่เขามี ความต้องการสูงแล้วก็มีการซื้อขายกันในตลาดซึ่งเดี๋ยวนี้ ในตลาดเหรียญเมื่อก่อนต้องไปวัดราชนัดดาต้องไปท่าพระจันทร์วันนี้เราอยู่ในโลกออนไลน์เห็นหมดนะครับโดยเฉพาะเหรียญที่ออกมาใน ยุคหลังๆนี้ เทคนิคด้วยเทคนิคการผลิตเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้รูปแบบเหรียญนี้ค่อนข้างจะคมชัดและสวยมีลายนูนสูงขึ้นครับ
สวยงาม ครับตรงส่วนนี้ผมก็อาจจะเสริมท่านผอ.ได้เพราะว่า เหรียญเนี่ยถ้ามองในแง่ของการสะสมเนี่ย มันเป็น worldwide international มีบริษัท ที่ปรึกษาชื่อ Knight Frank เนี่ยเคยวิเคราะห์ไว้เขาเรียก ของประเภทนี้ว่า luxury investment หรือ passion investment เมื่อช่วงก่อนโควิดแล้วกันเขาเคยจัด rate of return เนี่ยว่าการเก็บ luxury investment ที่ได้ผลตอบแทนสูงสุดเนี่ยก็แน่นอนรถคลาสสิกใช่ไหมครับอันดับที่2ก็เป็นประเภท Y ที่น่าสนใจก็คืออันดับที่3ก็คือเงินสะสมเงินเก่าสะสมเหรียญกษาปณ์สะสมเหรียญที่ระลึกเนี่ยให้ผลตอบแทนดีเป็นอันดับ3สูงมาก170 180 กว่าเปอร์เซ็นต์ในรอบหลายๆปีแต่อย่างไรก็แล้วแต่คำว่า luxury investment หรือ passion investment เนี่ยมันเป็นการเก็บแบบระยะยาวไม่ได้เป็นการหวังเก็งกำไรระยะสั้นก็ถือว่าเป็นมุมเบาๆของตอนนี้นะครับเพราะว่าเราคุยกันเรื่องเศรษฐกิจคุยกันเรื่องเงินตราก็น่าจะเป็นเรื่องที่หนักอันนี้เราคุยกันเรื่องเบาๆว่าเหรียญเนี่ยก็เป็นสิ่งสะสมได้ด้วย ทีนี้ท้ายที่สุดนี้เนี่ย ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างยากลำบากแล้วไม่ได้เกิดแค่ในประเทศไทยแต่ว่าเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยทางท่านสำราญในฐานะที่เป็นผู้บริหารกระทรวงการคลังท่านหนึ่งเนี่ยมีคำแนะนำกับ SME หรือกับประชาชนทั่วไปเตรียมรับมือยังไงดีครับ
ครับเรื่องนี้สำคัญนะแม้แต่โรงกษาปณ์เองนะถึงแม้ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐแต่เรายังมีงานรับจ้าง ทางภาคเอกชนเข้ามาผลิตต่างๆกลุ่มโรงกษาปณ์ทั่วโลกก็ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องเทคนิคมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนะตอนนี้ทางผมได้มีการปรับตัวโดยผม
ครับ ครับ
ได้ตั้งกลุ่มคล้ายๆกลุ่มสตาร์ทอัพแต่ว่าไม่ถึงสตาร์ทอัพเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีข้อจำกัด
ครับ
เนื่องจากเป็นระบบราชการ
ครับ
ผมได้เปิดเป็นกลุ่มคล้ายๆ Morning Talk โดยให้คนรุ่นใหม่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันคือนอกจากการทำงานปกติบางทีมันมีระเบียบมี แนวทางปฏิบัติที่มันชัดเจนทำให้มันไม่กว้างในการ แนวความคิดต่างๆงั้นผมเลยรวมกลุ่มของเยาวชนคนรุ่นใหม่จะมีผู้บริหารในระดับส่วนอะไรก็เองก็มานั่งคุยกันสลับกันคนละอาทิตย์มานั่งคุยกันตอนเช้ามานั่งทานกาแฟกันไม่เป็นทางการแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากรุ่นใหญ่ก็จะคุยกันเรื่องปัญหาในการดำเนินงานแก้ไขกันยังไงส่วนเยาวชนเด็กๆพวกนี้จะแนวคิดใหม่ๆเขาจะอยู่ในโลกปัจจุบันงั้นแนวคิดเขานำมาสู่การพัฒนา
ครับ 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 ครับ
ทั้งรูปแบบ การผลิต รูปแบบแพคเกจจิ้งที่จะทำยังไงให้มันเป็นสนใจและก็ทันสมัย
ครับ ครับ
รวมทั้งการลดต้นทุนการผลิต อันนี้ถือว่าเป็นสำคัญเลยคนรุ่นใหม่จะเห็นมุมมองจะใช้เทคโนโลยีอะไรเข้ามาในโรงกษาปณ์ของเรา
อืม โอเค
อันนี้เราพร้อมที่จะสนับสนุนเราบอกแล้วว่าถ้าน้องๆถ้าเยาวชนคุยกันและยุติเป็นยังไง ทางกลุ่มผู้บริหารในโรงกษาปณ์ก็จะสนับสนุนรวมทั้งการตลาด
ครับ
ซึ่งวันนี้เราบอกน้องๆว่าเราไม่อยู่กับที่เราต้องมุมมองเหมือนเอกชน
ครับ
การที่เราจะมานั่งรอให้คนเดินเข้ามาหาเราว่าอยากทำโน่นอยากทำนี่แล้วเราก็ ตอบรับไป ถ้าตกลงกันได้ก็ทำแต่นี้ไม่แล้วเราจะทำเชิงรุก
โอเค
เราจะทำเชิงรุกจะมีกลุ่มหน่วยรับงานเลยฮะโดยอย่างจะมีทางกลุ่มศิลป์ที่ออกแบบกลุ่มลายผลิตที่จะรู้เรื่องโลหะต้นคำนวณต้นทุน
ครับ ครับ
ฝ่ายการตลาด ที่จะ คำนวณราคาให้ เราไปพบลูกค้าเพื่อที่จะนำเสนอในสิ่งดีๆรวมทั้งเทคนิคใหม่ๆที่เรามีอยู่ว่าถ้าคุณต้องการสินค้าระดับนี้ อันนี้ผมว่าเป็นการทำตลาดเชิงรุก
โอเค
ผมอยากให้ธุรกิจใหม่ๆบางทีต้องยืดหยุ่นถ้าเรานิ่งอยู่กับที่นะ
โอเค
วันนี้ด้วยสถานการณ์ไม่ว่าโควิดหรือสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งมีผลกระทบไปทั่วโลก
ครับ
การนิ่งอยู่กับที่การรอความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเดียวไม่พอนะครับไม่พองั้นเราต้องปรับตัว
โอเค
เราต้องทำตลาดเชิงรุก วันนี้ ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าหากันเราสื่อกันทางออนไลน์
โอเค
เราเข้าไปเห็น เชื่อไหมว่าโรงกษาปณ์ทำงานให้ลูกค้าไม่ทัน
เพราะว่ามีออเดอร์เต็ม มีงานผลิตเต็ม
ครับมีออเดอร์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ด้วยคุณภาพของชิ้นงานเราด้วย
ครับ
แล้วที่จุดเด่นของโรงกษาปณ์เราก็คือนอกจากความสวยงามความคมชัดคือจำนวนการผลิตเมื่อลูกค้ามาออเดอร์เรารับรอง
ครับ
ไม่มีเกินเราใช้ความปลอดภัยมาตรฐานเดียวกันที่เราทำให้กับลูกค้า
ครับเท่าที่ผมฟังจากท่านสำราญเนี่ยเราอาจจะกล่าวได้ว่าถึงแม้ว่ากองกษาปณ์จะเป็นหน่วยงานรัฐแต่ว่าวิธีคิดของท่านสำราญและก็ทีมงานบริหารเนี่ยเรามองเหมือนกับเป็นธุรกิจเอกชนว่าจะต้องแข่งขันให้ได้ท่านสำราญได้พูดถึงว่าได้เปิดโอกาสให้มีการสื่อสารทุกระดับโดยที่ไม่มีการแบ่งลำดับชั้นมีฟอรัมที่ทุกคนรู้สึกว่าสบายใจที่จะพูดที่จะให้คำแนะนำแล้วทางผู้ใหญ่ก็รับฟังความคิดเห็นไปด้วยแล้วก็ช่วยกันโค้ชทีมรุ่นใหม่ไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วท่านผอ.ก็กำลังพูดถึงว่าเน้นเรื่องคุณภาพในต้นทุนที่แข่งขันได้แล้วก็ทำการตลาดเชิงรุกมีออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาใช่ไหมครับอันนี้ท่านผอ.ก็ได้ยกตัวอย่างว่าทางกองกษาปณ์เองเนี่ยซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็น หน่วยงานรัฐแต่ว่าก็มีวิธีที่จะปรับตัวเพื่อจะเตรียมรับมือกับเศรษฐกิจภายนอกซึ่งค่อนข้างจะ เห็นแนวโน้มแล้วว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจรุนแรงทั่วโลกก็ผมคิดว่า EP ในตอนนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังในมุมที่ว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของเงินตราการหมุนเวียนเรามักจะพูดในเชิงวิเคราะห์เชิงเศรษฐศาสตร์ วันนี้เราได้รับฟังมุมมองของท่านผู้บริหารจากกระทรวงการคลังท่านผู้อำนวยการใหญ่กองกษาปณ์ในฐานะที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญและก็ผู้ที่อยู่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้ด้วยก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับก็ ขอเชิญติดตามชม EP ในตอนต่อไปนะครับเราจะมีเรื่องหลากหลายทางธุรกิจจะเชิญผู้นำองค์กร CEO และผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านเนี่ยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่เรามีวิกฤตเศรษฐกิจแบบเวลาช่วงนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ